เสร็จสมบูรณ์ <laughs> จะได้ถ่ายตอนดันเข้ามานะครับ ค่อนข้างทุลักทุเลมากๆเลยนะครับ เพราะว่า บูชที่เราเปลี่ยนใหม่เนี่ย ไอ้แท่งเนี้ย สวัสดีครับ ผมกอมแกมครูเรสซิ่งไทยแลนด์เดี๋ยวดูไมค์ก่อนไมค์ปิดก่อนวันนี้พัฒนาขึ้นนะครับ มีไมค์ขึ้นมา วันนี้นะครับผม ก็เหมือนเดิม ไม่ขับแก๊ปหรอก <laughs> มาทำรถนะครับผมเราก็จะมา อัปเดตตรงนี้นะครับมองเห็นไหม อันนี้เป็น สลัก ของ การขาตั้งคู่นะครับของ บัคคอนเทนต์นะครับ เปลี่ยนชื่อใหม่ละ ชื่อคอนเทนต์ของ Wave125LED ตัวล่าสุดนะครับผม ซึ่งเราจะเปลี่ยนสลักนี่เลย สลักก้านขาตั้งคู่นะครับ คือของเดิมมันก็ดีอยู่แล้วแหละ แต่อยากเปลี่ยนออก นะครับ แค่นั้นไม่ได้มีประโยชน์อะไรเกินนี้เลยนะครับผม เปลี่ยนเฉยๆเรามาดูใกล้ๆกันก่อน โอเค ไปโลด หน้างานนะครับผม นี่ สลักตรงนี้นะครับโอ้ย มองเห็นไหม นี่ อันเดิมมันเป็นรูทะลุลงไปนะครับ เราจะเปลี่ยนออกเป็น แบบ ตันเลยนะครับ แล้วก็กึ่ง โอ้ยกล้องเอียง แบบกึ่งเลสนะครับผม อันนี้สแตนเลสมันยังมีคราบน้ำมันอยู่ เดี๋ยวไปล้างสักครั้งหนึ่งมันก็ ใสแจ๋วแวววับนะครับผม คือใส่ไปแทบมองไม่เห็นเลยนะครับ เพราะมันอยู่ล่างมาก แต่เราเน้น detail <laughs> รายละเอียดเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มถอดกันก่อน นะครับผม การถอดนั้นเราก็แค่ดึงสลักนี้ออกนะครับ พับสลักลงแล้วก็ตอกออกแล้วก็ ดันทะลุไปฝั่งนู้น โอเค ไปดูกันโลด เดี๋ยวเราจะเริ่มถอดกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมใส่ถุงมือไว้ก่อน มองไม่เห็นนะครับ โอ้ย ดึงสลักออกรถเห็นหน้าผมเต็มๆ <laughs> ดึงสลักออกมาแล้วก็ มันจะมีแหวนนะ อันนี้สำหรับของเวฟ125ปี23นี้เบิกของ <coughs> เวฟ110นะครับใช่ไหมต้องใช้คำว่าเบิกก็คือซื้อนั่นแหละ เบิกกับซื้อซับอะไรอะไรที่ทำไมที่มาของคำว่าเบิกก็คือ เวลาไปซื้อของที่ศูนย์นะครับเขาจะไม่มีของให้เลยอะไรอ่ะ คืออะไรที่ศูนย์ต้องตั้งเบิกกับศูนย์ใหญ่ เขาก็เลยเรียกติดปากกันว่าอะไรเบิกอะไรเบิกคืออะไรศูนย์ อ่ะแค่นั้นแหละ แล้วเราก็ตอกทะลุไปฝั่งนู้นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะตอกออกยังไงนะ เหมือนมันแน่นมากเลย โอเคเดี๋ยวเราดูกันมาแล้วพระเอกของงานนะครับผม ก็จะใช้ค้อนยางกระเทาะไป ไม่โดน ไม่ได้โดนอะไรเลย โอ้ ผมไปดูฝั่งนู้นกันนี่มาดูฝั่งนี้นะครับคือเราต้องดันทะลุออกมา เนี่ยตรงนี้มันเนี่ยให้มันทะลุออกมาไม่รู้มันต้องติดท่อ ต้องถอดท่อออกก่อน นะครับโอเค ครับผมสำหรับฝั่งนี้ ต้องถอดท่อนะครับ ถึงแกนนี้มันจะออกได้เนี่ยก็ดึงออกมาเลย ยากอยู่ ถ้า จ้างร้านเลยครับ <laughs> จริง เสียเวลาให้ร้านทำนี่แป๊บเดียวนะครับเขามีเครื่องมือ เดี๋ยวผมถอดก่อน เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อน อันนี้ก็กลัวกล้องหล่นมากเลยนี่ครับก็ดึงดึงดึงแล้วก็โยกก็ ตัวหนักอยู่เสร็จสมบูรณ์ <laughs> จะได้ถ่ายตอนดันเข้ามานะครับ ค่อนข้างทุลักทุเลมากๆเลยนะครับเพราะว่า บูทที่เราเปลี่ยนใหม่เนี่ย ไอ้แท่งเนี่ย คือมันพอดีเลยนะครับ คือจะฟิตมากๆคือการตอกเข้าเนี่ย ตอกสดๆมันทะเลไม่ใช่คือการตอกดันเข้าเนี่ยคือต้องทาจาระบีช่วยนะครับ แล้วก็ดันเข้ามา จนทะลุ ทีนี้ สิ่งที่มันยากขึ้นมาอีกก็คือ ไอ้เจ้าเนี่ย แล้วมาใส่ก้านเบรกตรงนี้นะครับ ตรงมือผมเนี่ย คือมันฟิตเกินไปคือว่าปัญหาที่จะตามมาผมว่ามันน่าจะติดนะครับเบรกติด เดี๋ยวต้องรอดูกันระยะยาว กันนะครับผม ส่วน ราคา นะเผื่อบางคนอยากรู้ราคาในแอปส้มก็อยู่ประมาณ200กว่าบาทนะครับ TikTok ก็200เหมือนกันนะ220 บาท TikTok ส่งฟรีเด้อ แอปส้มมีเสียค่าส่ง โอเค จะจบ การรีวิวเพียงเท่านี้ นะครับผม เหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามช่อง ครูเรสซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย